สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ วันนี้ก็พอกันในบรรยากาศตอนสิบโมงกว่าๆครับพี่น้องของวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับพี่น้องครับ วันนี้พอกันในป่าเด้อครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมารอเบิงผักขอนแคนครับ ผักขอนแคนก็เป็นผักป่าเนาะครับเนาะรสชาติของเพิ่นก็สิคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้อง มารอเบิงไกลๆบ้านนี่แหละครับแถวลำห้วยละเมิดครับผมในโซนป่ายางนานี่แหละครับพี่น้อง ก็อยู่ในเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมหลังจากที่มื้อนี้เป็นมื้อ ว่างจากภารกิจครับพี่น้องบ่ได้พ้อพี่น้องเฮิงแล้วก็คิดฮอดคิดถึงกันอยู่เด้อครับผม มาผู้เดียวครับมื้อนี้เอาหมาน้อยมานำย่างไปย่างมาขวกขากขวกขากอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดว่าสิมีพอได้เก็บได้เล่มบ่พอได้ต้มบ่ ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับพี่น้องลำต้นเพิ่น กกผักขอนแคน แต่ว่าต้นนี้บ่มีดอกบ่มียอดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ต้นนี้รู้สึกว่ามีสองยอดเด้อครับพี่น้อง เพิ่นเริ่มแตกกิ่งแตกกลางแล้วครับพี่น้องครับ อีกยอดหนึ่งอยู่ ทางนั้นครับพี่น้อง นี่ครับผม ยอดนี้อวบแห้งครับ เดี๋ยวเก็บกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่า มือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งถือมันเก็บยากครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บยอดนี้ก่อนครับผม เอา เริ่มต้นได้โอเคครับพี่น้องสวยงาม กะสิเลาะขึ้นไปน้ำลำห้วยเรื่อยๆครับพี่น้อง เพื่อได้เติมกันครับ ไปครับผม พออีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ต้นนี้บ่สูงเด้อครับผม นี่ครับ ก็ยังถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นยังบ่บานครับ ต้นเดียวยอดเดียวครับ ไปครับผม พออีกต้นหนึ่งครับพี่น้องต้นนี้สิมีสามยอดครับแต่ว่ายอดเพิ่นก็แตกแขนงแล้วล่ะครับพี่น้อง หนึ่ง สองสามอยู่พุ่นครับผม เพิ่นเข้าเจ้าน่าสิบ่เห็นครับพี่น้องแต่ว่ามีเพิ่นมารอเก็บคือกันครับ น่าสิมาได้มือสองมือได้ละครับผม เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าสิได้ยอดงามๆบ่มื้อนี้ ต้นนี้มีอยู่สามยอดครับ เอายอดใกล้ๆนี้ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม อีกยอดหนึ่งทางนี้ครับพี่น้อง สองครับ อีกยอดหนึ่งครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผม สามยอดแต่ว่ามีหลายแหนงหลายงาครับ เอา ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เลาะจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย บางต้นเพิ่นก็ยังบ่ทันออกยอดออกดอกเด้อครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องข้ามไปฟังพุ่นครับเลาะอ้อมไปหาหม่องจอดรถพุ่นละครับผม เดี๋ยวหาทางลงก่อนพี่น้อง สั้นแห้งครับ เดี๋ยวปีนลงไปกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องเจอของดีนํครับผม แต่ว่าผมบ่เอาเด้อเพราะว่าผมเคยเอาไปแล้วครับ นี่เส้นผมนางไม้ที่เพิ่นว่าครับ หรือว่าเครือเขาหลงนั่นแหละครับพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นสีดำครับ ถ้าเป็นสีแดงเพิ่นสิอยู่ตามพื้นดินครับพี่น้อง เส้นผมนางไม้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นจั่งซี้ครับ แต่ว่าผมก็ มีอยู่ครับพี่น้อง เก็บเก็บไปอยู่ครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็ พอเรื่อยๆอยู่ครับผมสำหรับคนเดินป่าเดินดงก็สิ อาจสิเห็นอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้สังเกตครับผม ไปครับพี่น้องครับ เลาะไปเรื่อยๆครับผม เลาะไปเลาะมาก็เกือบฮอดหม้องจอดรถแล้วครับพี่น้อง บางต้นก็ยังบ่ปลงยังบ่ออกครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มีคนมาเก็บก่อนอยู่ครับผม เป็นแต่ห้อยเพิ่น ป๊าดอยู่นี่คือได้ยินแต่เสียงแม่ผึ้งบินเต็มอยู่เทิงต้นไม้พู้นครับพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำหวานดอกติ้วหรือดอกหยังบุนี่ บ่มีความชุ่มชื้นเลยครับพี่น้อง อ่ะสรุปแล้วก็ได้พอได้ลวกให้คุณพ่ออยู่ครับพี่น้อง พอได้ลวกให้ผู้ป่วย เดี๋ยวไปฮอดรถเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ ว่าได้น้อยได้หลายปานใดได้ยอดงามบ่ เดี๋ยวไปฮอดรถกันครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดหม้องจอดรถแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ได้บ่หมานบ่ พอสิได้ต้มให้ผู้ป่วยบ่ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง ก็สำหรับคุณพ่อเพิ่นก็พอดีสำหรับเพิ่นพอดีอิ่มนะครับพี่น้องสำหรับผู้ป่วยเนาะ สำหรับคนทั่วไปก็ กำลังแซ่บเบิดก่อนนะครับรุ่นนี้ <laughs> กำลังกินแซ่บๆเอาเบิดก่อน แต่ว่าสำหรับผู้ป่วยเพิ่นก็บ่ได้กินหลายปานใดเนาะครับพี่น้อง เอาถือว่าหมานอยู่ครับผม คนปกติบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องขอแค่คุณพ่อคนป่วย ได้กินอิ่มกินแซ่บก็ มีแห้งแล้วล่ะครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับในการมาสำรวจป่ามื้อนี้ก็ บ่หมานหลายดอกครับหมานได้กำนึงอยู่ครับพี่น้องสำหรับเอาไปให้สิไปลวกให้คุณพ่อกินเที่ยงๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นคิดอยากอยู่ จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผมบ่ว่าสิตั้งใจเข้ามาหรือกดผิดหรือมือไปคมไปเต็งเอาแล้วเด้งเข้ามากะ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง <laughs> จังใดก็ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับผมสำหรับช่องคนตกปลาหาเห็ดฝาก เป็นลูกเป็นหลานนำแน่ครับเป็นอ้ายเป็นเอื้อยเป็นพี่เป็นน้องนำแน่ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับ สวัสดีครับผม